สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมกับพี่น้องค่ะวันนี้สาวอุบลสิพามากินก๋วยจั๊บพี่น้องก๋วยจั๊บ เส้นใหญ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ก๋วยจั๊บเครื่องในหมู อยากกินเส้นญวนก๋วยจั๊บญวนอุบลนะ มันบ่มีพี่น้องเอ้ย มีแต่ก๋วยจั๊บแนวนี้ มันจะเส้นใหญ่แบบนี้ซิมกันพี่น้อง อืม ถือมาพี่น้อง มา อืม เครื่องในหมู ก้อนเลือดพี่น้องก้อนเลือด อืม กินเส้นญวนเส้นหน่อยจังแซ่บ อืม อืม ไข่พี่น้อง ไข่เฟียงหนึ่งกินเบิดเฟียงเนี่ย อืม อืม ยังก็มีหัวเนื้อ เนื้อหมูพอมัน อืม พอกินอยู่พี่น้องแซ่บทุกคนอยู่ ไข่อยู่ คักอยู่ คักเติบอยู่ อืม นมเย็นแก้วบักไงส่งเอง ซื้อเอามันได้หน่อย ซื้อเอามันซื้อเอามันได้หน่อยส่งกินเอง <laughs> ส่งกินเองมันจังได้หลาย <laughs> ซื้อมาส่งเอง ซื้อเอามันได้หน่อยดูดข้าวเดียวเบิด อืม ก๋วยจั๊บเครื่องในหมู อันนี้เขาเอิ้นหยังเต้าหู้บ่เนี่ย อืม คือเส้นใหญ่ สดไปบ่ดีเลย อืม แซ่บอยู่พี่น้อง คืออยู่ คักอยู่ คักเติบ ใส่บักพริกไปหลายเติบ เผ็ด อู้ก้อนเลือด ก้อนเลือด น่าสิเป็นเลือดไก่หรือเลือดหมู เลือดไก่ป่ะ อืม อืม แซ่บ คักเติบอยู่พี่น้อง คักอยู่คักอยู่ อืม กินดูอยู่ร้านนี่ เครื่องใน อืม ขอโทษพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำเนี่ยค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ มากก็เลยถึงใจกระแสสาวบนด้วยค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้ซ้ำเนี่ยค่ะเดี๋ยวสาวบนไปกินต่อ ฝากกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ